สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องงัวตัวนี้ สี่หมื่นเก้าหนอกใหญ่สูงอาลาด สายผู มันมันเวียดนามหรือมันไทยเฮาซื้อ
เวียดครับ
เวียดซื้อโอ้สี่หมื่นเก้าพี่น้องโตใหญ่โตงาม เรียบร้อยเนาะไอ้เนาะเอาขอบคุณได้เด้อ ครับไปสี่หมื่นเก้า เวียดนามซื้อไปไปเบิ่งโตต่อไปครับผม เบิ่งบรรยากาศครับ เพิ่นได้ซื้อได้สายขายกันเรียบร้อยเพิ่นนับเงินให้กันแล้วครับนายห้อยนายทุนโศกหมานตาเศร้า ห้อยก้อยโศกหมานผู้ซื้อก็โศกหมานผู้ขายก็โศกหมาน เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องคนซื้อคนขายอะไรครับมื้อนี้ ไปครับเฮาไปเบิ่งงัวตัวต่อไปครับผมไปเบิ่งงัวเบิ่งควายตัวต่อไปเบิ่งบรรยากาศจะเข้านะครับผม โอ้เขาไหม
เงินหมื่นเล่า
เบิ่ง เขาเอิ้นเขาอย่างน้อบ่นี่ นี่
พอพอไปขึ้นรถใสก็พอ ไปขึ้นรถใส
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
รถอยู่ทางนี้เห็นปะ
อีพอมาซื้อมาขาย
มาขาย
เบิดไปคุ้ย
ไม่แล้ว
โชคตาเศร้านี่เจ้า หาอีกบ่
ไม่
คันคันถือใจเขาอีก
ถือใจมันหนีบ่
<laughs> หนีบ่ได้เนาะ โอ้ยเอาขอบคุณนะพอเด้อขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ อีพอทางไหนก็มาขายกล้วย
ไม่เมก
ห้วยเมกกาฬสินธุ์ บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยา เอาจ้างเรามาทางนี้ครับพี่น้องเฮา เนี่ยถามเจ้าครับในเท่าใดเนี่ย
หมื่นเจ็ดห้าร้อยสองเต้า
ต่อรองได้แมันบ่
ไร
ต่อรองได้ใกล้ไกลกับส่งได้คือเก่าแม่นบ่
ส่งได้คือเก่าล่ะคันค่ารถสูงอ่ะ
ขันย้อยใกล้จูงขามหัวไปก็ได้แม่นบ่
โอเคครับ
โอ้ยสวัสดีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับส่งโซนมันครับผมปะครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นราคาบ่แพงนะครับผมกล้วยแม่ลูกคนนี้ครับผม
ร้อย
โอ้ยเท่าใดล่ะนี่ บ่รู้จักราคา ไปย่างไปบัดนี้เพื่อนได้สั่งเฮ้ย
พอได้กับพันสั่งแล้ว
อืม <laughs> ไปให้ ไปซอยอะไรอะไรให้ โอ้ นี่เพิ่นกำลังไล่งัวยากจักหน่อยถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นมาว่าท่านได้สั่งว่าซั่น ไปครับเดี๋ยวเบิ่งโตต่อไปครับผมไป ซื้อขาย นี่เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องอยู่ตลาดโอ้มื้อนี้มีแต่งัวโตงาม อยู่คอกนี่ซื้อแต่งัวอ้วนนะครับคอกนี้ คอกนี่เพิ่นซื้อแต่งัวอ้วน นี่ซื้อเนื้อ ซื้อเนื้อตันๆอ้วนๆครับนี่ มันกำลังจูงเข้าไป บ่มีโตจอยบ่มีโตแห้งบ่มีโค้งมีตั้งแต่เนื้อทั้งนั้นแหละครับคอกนี่ เพราะว่าเพิ่นเอามาซื้อมาสายขุนสายเนื้อ โดยเฉพาะสายตันๆเนาะครับ ไปครับไปเบิ่งโตต่อไปครับผม จักหมื่น สองหมื่นเก้าแม่นเวียดหรือแม่นไทยเฮาซื้อ ไปผมสิไล่ซอย เวียดซื้อครับสองหมื่นเก้าครับควายตัวนี้ ไทยซื้อสองหมื่นห้าเวียดซื้อสองหมื่นเก้า ห่วยห่างกันอยู่ตัวแล้วเนาะ ส่งโซ่มันมาได้เด้อ ป่าครับผม ขาดคนตัวไหนก็ โอ้ขาดทุนหาร้อยเอาปล่อยไปสักก่อน หมุนตัวต่อไปหน่อยเนาะ ครับผม โอ้วัวควายงัวส้นกัน อืมมัน อืมส้นกัน โอ้ให้ไหนเนาะมันนี่งัวส้นกันมัน โอ้เสียขาดซะเนาะมัน โอ้ให้ไหนเนาะดึงบ่ออก ส้นกัน แยกออกบ่เนาะมันนี่ เท่าไหร่
ขายห้าพันครับ
ห้าพันป่ะเอาก็ยังได้ถือขวดยาน้ำก้นมาเที่ยว
เออนั่นนั่นเพิ่นให้เรา
โอ้ ไปเลย โอ้รถมา เอา ห้าพันซื้อห้าพันห้าก็
ห้าพันห้า
ไปไปย่างไงไปย่างผมย่างไปซอยนี่ ไปหัวรถเดี๋ยวจะอุ้มซอยแล้วนี่
มันมันสายควายแค่ตัว
ห้าพันห้า เออค่อยแค่
เออควายเตี้ย
ค่อยย่างน้ำก้นเจ้าเจ้าถือบังอยู่เนี่ย
ครับ
ห้าพัน
โอ้ยบ่าวสุริยะแม่นบ่น่ะ
ครับผมแม่น
ครับโอ้ยเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วครับเนี่ย
เอาแล้วมันจะ อยู่ทางไหนก็ซื้อไปนี่
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะตอนเอา
ดินดำน้ำสุก
เออปากกุ้มบ่อนคือแขแกงหางคือว่าเนาะ
เออเอามา
ป่าน้ำบ่อนคือแข็งขางฟ้าลันจักรจันห้องคือห้องลันย่ามเนาะ เออ
อ่าคือรถ
โอ้ส่งมานมาดิ เอาเอามาดิไอ้ขึ้นไป เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วมาดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาร่ำร่ำรวยๆเด้อมาส่งทางหมดแล้วล่ะปลอดภัยแล้วล่ะบ้านเนี่ย
ครับครับบ่าวสุริยะ
ครับผม
ตัวหนึ่ง
นี่ โอ้
มันเป็นตะสื่ออยู่หรอก
บ่ท่านได้พ่ออันบ่เสียวอีกยุ่นบ่นี่
แม่นครับ
เออโอ้
ดูดีไหมฮะไง
แต่ฟ้าไทยว่าท่านปิดว่าท่านพ่อดอก
เออ โอ้เอาบ่ท่านพ่ออ้ายเจ้ายุดยุดแถวกว่าวัน
อยู่บ้านดอนยานางครับ
ดอนยานางโอ้นี่อยู่หมองขายแตงโมนี่ติ
ครับผมอำเภอยางตลาดครับผม
ขายแตงโม เออมีงัวควายหลายบ่อยู่หั่น
หลายครับผม
ถ้าเทพี่น้องอยากได้พี่น้องก็สิโทรหาเนาะ
แม่นครับ
ถ้าเทพี่น้องสิโทรหาอยากได้งัวอยากได้ควายนั่นเจ้าตัวงามราคาถูกๆนี่ฝากเบอร์พี่น้องแน่เอา
อ่าศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดเจ็ดครับ
เก้าแปดเจ็ด
หนึ่งแปดสามเจ็ดครับผม
หนึ่งแปดสามเจ็ดจากห้อย
อ่าห้อยจิ๊บครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิม
แม่นครับผม
บ้านดอนยานาง
แม่นครับ
อำเภอยางตลาด
ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีครับส่งโทรมาครับผมป้าหามพี่น้องมานี่พี่น้องทดยืมทุนใจฝ่าโทรหาเพิ่นเด้อ โทรเร็วๆได้มิตรโตงามถึกๆเนาะ
แม่นครับถือๆครับราคาชาวบ้านเกษตรกรนี่แหละครับ
ครับผม ครับถืออกถือใจส่งฟรีเนาะ
ได้ครับผม
ครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปงัวตัวต่อไปเนาะครับ